โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่ป้าลุงพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านหรือจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้องสู่ชีวิตเด้อสบายดีมื้อนี้ก็มาพ้อกับทางน้องเมย์อีกแล้วโดยอ่ามื้อนี้ก็มาอ่า พี่เด้ หากอทงหน้าโดยมื้อนี้สิมา หากระปูขุดจิรอโดย ขุดเขียดขุดกบนี่แหละว่าสิได้บ่เนาะ หาป้าเด้อ หาเพราะว่าเลี้ยวอันแล้วแกเออแล้วเกี่ยวข้าวเลยเด้นี่เนาะ โอ้ ซุปกะอันดำๆนิดนึงตอนเช้าเนาะแดดก็แห้งๆเมื่อมื้อนี้มานำกันประมาณสี่คนโดย ฮ่าโตป้าว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ทับอิดว่าสิไปเบิ่งกระปูก่อนว่าอยากกินป่นกระปู โดย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อบางทีบ่ขามโฆษณาโดยปะ ฝากมา ปึ๊บ มาเร็วมาเร็ว เห็นจีรอแล้วนี่ หาลองคุจีรอก่อน มันเป็นควายในนี่แหละ มันนี่มากับร้านเน่ น้องไม้มันไปก่อนละ แล้วก็มีทั้งน้อง น้องอารันน้องของน้องอุทัยอะไร มาเร็วมาเร็ว เมื่อยปะ เมื่อยปะ
ฮะ
สบายดีวันนี้ <laughs> อ่ะค่อยๆปรุงค่อยๆปรุง สบายดีโดย
สบายดี
อ่ะจับจับกล้องให้เอื้อนเนี่ยจับเป็นบ่ จะไปเห็นคนนะ เบิ่งสิคุดหลอให้เบิ่ง
ต้องหาจีหรอ
แม่น อุ้ยอะ อีซับมัน นี่ตัวนึง ยังพันซับเนาะมันยาวอ่ะเห็นเห็นเห็นเอื้อยเลย เดี๋ยวตัวหนึ่งมันมันมัน อือเรียบร้อยอาจจะจับเสียมเด้อ ไอ้สิจับกระตา ไป ไปกันต่อพุ่นแหละไปหาอยู่ทางหน้าพอ
พ่อไปไว
มื้อนี้ไปกับร้านน้อยมื้อนี้ ค่อยๆย่างเลย บางทีเอื้อยเห็นกระปูนะสิเอิ้นยากอีก เบิ่งนี่เด้ออย่ามันมีคอยกระปู
อันนี้บอกว่าจะไป
มาหาอยู่ไหนาแถวดงนาคำนี่แหละ บอนเคยหาแต่กี้ หน่อไม้หลายหลายเท่านี้นะ เห็นจีหลอกก็ขุดเอา
แถวนี้ว่ามันหนักแค่
ฮะ
แถวนี้บอก
บ่ได้ นี่ นี่นี่ก็จีหลอกบ่นี่
ก็คิดแล้วเนาะ มันนะฟัง
บ่แม่นอะ เออมื้อนี้ให้หลานจับกล้องให้ อ่ะสิมาเบิ่งนี่ก่อน สิคัดเบิ่งก่อนว่ามันมีเขียดบ่ มาถ่ายดูนี่ มันบ่มีปะ กูไปเบิ่งนำพุ่นเนาะ นี่นี่เบิ่งทางนี้ก่อน อื้อค่อยๆปีน
เรากำลังจะกินน้ำ
ฮะสิกินน้ำบ่
ไป
ใส่มามึงดู เออก็นั่นดิแม่
ดูเลย
เบิ่งวันนี้สิมาเอาอันผักหน่อก่อน สิไปสูบ เขาเอิ้นว่าผักอันสุปผัก ผักผักลาว
สุพักยาว ถ้าไปใส่แหละ วาลาน
อย่าออกไปไกลแม่ให้เห็นข่อยได้แม่ อย่าไปอีก อย่าออกไปทางหลังบ่ ได้อยู่บ่
ไหนแต่ก็ปูตัวหนึ่งนั่นแหละ
คือไป ไปก่อนเลยว่าสิได้หลาย ข้อยได้แต่จิหล่อตัวเดียวแหละ มานี่นะสิมาเก็บผัก ผักหนองเนาะ ได้อยู่
อืม ไหนแล้ว
อ๋อสิเห็น
ลัน
เห็นอยู่บ่อันคอยกระปูนี่คือบ่เห็นฮอดกระปูพอดี
ลัน ลัน มัวมันควายมันเหาะจังเลย
เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
คือบ่มีจักโตวะ บ่มีฮอดควายมัน เลาะจนเมื่อยเลย สิได้กินอยู่บ่นี่นะ
จะบังค้านี่ก่อน
หึ
จะบังค้าค่ะ
เออ เดี๋ยวลงมา
ลั่นได้อยู่บ่ได้
คือบ่มีวะ
ก็ฟังมันก็ได้อยู่
เขาได้นะแต่เราบ่ได้นี่ เออเดี๋ยวนี้ไปเห็นเลย ควายหนึ่ง นี่ดิกระปูเฮ้ยอย่าติ้งอย่าติ้ง จับจับจับมือเออเนี่ย นี่นี่ แน่เบิ่งกล้องเด้อ
เจะมันหนีแอว เดี๋ยวปะ
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนี่ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ นี่คอยกระปูนี่ เห็นบ่ ตื้อๆหนึ่งใครในของเอาทาง นี่ นี่ อ่ะ อย่าไปอันอย่าไป อันอย่าไป
ได้ละโหมอนี่ยังปวดเกือบกว่านี้
อย่าบอกจะเอื้อไหม มันเห็นเอื้อ จะเห็น อืม ทำให้อ่ะ
ตัวกระปูแดงแล้ว
เบียร์ ว่าก็ได้กูยังมา
ปิ้วตัวบางใหญ่เลยเอ้ยจับดีๆกล้องนะเออ นี่ มันมันมันจับดีๆ จับยกขึ้นสูง อือ โอ้ตากล้องก็เลย อย่าไปหูอย่าไปหู ให้มันเห็นเอ้ยแน่
เหลือตัวหนึ่ง
ได้ละตัวนึง
หมอนี่โหด
เห็นอยู่บ่ผู้เบิ่งเป็นคลิป นี่มันเห็นนี่เออนี่จับไปนี่เออ อย่ามา
โคตรจังเลยของมึงดัน
ลังมา บ่ผลกินไปนะผม เออ
กูว่าหนา กูหนาเบิ่งเนี่ย เออบิเออบิไปซะละ กูบอก มึงเห็นหูอ่ะ เห็นหูมันอ่ะ สำคนขี่ วัดทุน อืมอืมอืม
ได้อยู่บ่ ผู้ยังเข้าไปใกล้ๆ เออน่ะ จะเป็นเสย มันเป็นหูบ่ลัน
อือฮึ โอ้ย
สามสิมีกบไรนะ ดินหรือ ได้วะล่ะ
โอ้
<laughs> กระปูหนีไปเลย
อือฮึ
บ่มาเบิ่งดูเอ้เอ้เบะนี่นี่เนี่ย
จะตัวใหญ่บ่
นี่นี่
น่าจะของมึงดิ
จะได้เบิ่งดูผู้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 
เละ
อืมโอ้โอ้ตัวใหญ่แฮะ
นี่นะโมแม่นบ่นี่
บ่ บ่ไปบ่บ่บ่ คิดนะ มันเห็นตัว มันบ่จัง
บ่หมาน
น่าก็ได้ตัวเดียวแล้วกูกะ
บ่ได้เครียดได้แต่กระปู
ไป ใหญ่ กินกันนะ เออ
นี่นะบ่แม่นบ่นี่ นี่นะนี่
เออโหตาดีแฮะ
คือเฮาน่ะหาเห็ดปวกแมวยังบ่เห็น
เออยังบ่เห็นบ่
เออนี่เห็นเห็นเห็นทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดปวก
อืม
ข้างหน้าออกไปเฮาก็เห็นเลย
อย่าไปไกลๆนี่ มันเห็นเอ๋นี่เออ
แถวนี้ อย่าว่าได้เลยเลยกระปูอีก จากตำ
กระปูเละของกระปูเนาะ
เอ๊ะ
โอ้มีน้ำพร้อม
กะกับกับไปกระปูน้ำมันแห้งเด้ เงียมทำไม
อย่าไปมันเห็นเอ๋นี่ เห็นอยู่บ่เอ่ยน่ะ
เห็นอยู่
เด้ว้าตัวตัวบ่ใหญ่นี่
ใช่ใช่
นี่
ลันลัน
เด้เด้เห็นบ่ยับเข้ามานี่
พอ
เห็นบ่
เห็น
ว้าตัวบักใหญ่
มันบอกไม่ตรงกัน
นี่ อ่ะยับยับออกไปอีกมันเห็นเอ๋เออ เด้พี่น้องว้าตัวโตตัวบักใหญ่ อ่ะมันมันมัน
มีจักอันมีจักตัว ตัวหนึ่ง
ยังวะ
ยังอยู่ ตัวเมียกับตัวผู้
ยังบ่มี โอ้ ผู้ตาดีไง คอยหน่อย
ก็เป็นกระปูน้อย
อืม พูดพูด
อยู่นี่ไง เด้ อยู่นี่ก็มี
เออเออเดี๋ยวเอาไปขุด
นี่นะพอ เห็นบ่ ตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่เลย
โอ้กระปูน้อยๆนี่
ตัวน้อยๆนะ
อืม ปะปะ มันจะเห็น
มีคุยหนึ่ง
พอนี้บ่ ที่ยอม มันเห็นเด้อ
เห็นอยู่
เป็นตัวใหญ่แล้ว เบิ่งดูร้านเห็นบ่
อืม
กระปูมันออกแล้ว มันออกแล้ว บ่เห็นมัน
มันออกไปอยู่หูตัวอันนั้นบ่จัก
มันออกแล้ว
เขาไปจังได้บ่
กดละ
ก็แล้ว
เอาว่าว่าน้ำเนี่ย วันนี้เอ้แม่เห็นอันเห็นคอยกระปูอัน
วันนี้เอ้ยแม่เห็นควายกระปู
จะคอย
สองควาย
สีเสีย
แน่ควายหนึ่ง
อืม
ใกล้ๆตีน
ปากน้ำเนี่ย
ฮะ
ปากน้ำเนี่ย
ผู้ผู้อยู่ผู้ผู้ไปวิ่งกะ เด้เราอยู่ผู้สีดำ
ยัง
เด้
อืมเห็นละอยู่โกกะทันเนาะ
เราไปหาเก็บปักกะทันมากิน
เด็กตัวน้อย
ว้า ตัวน้อยเอาไปเกาะอีกกิน
แม่น
แห้งแห้งสีแซ่บกว่านี้ใส่กะใส่ตำบักหุ่ง
แม่น มันมันมา
หูยังได้ค่ะ
กระปูคือกัน
นี่นะใกล้ๆ
จ้ะ มันคือตัวน้อยให้กันเนาะเออดิ โอ้ยไปสับมัน
ใหญ่ปะ ใหญ่ดีหน่อย
ตัวน้อยโอ้มันเลยดิ แม่มันมัน อืม
ไปเลิกปันบ่เลิกปานใดเนาะ
อืมมันบ่เลย
แห่งสิมีใคร
ว้าวตัวตื้นๆนะว่ามันสิตัวน้อยตัวใหญ่
ว้า ใหญ่นี่น้อยนี่
โอ้ไปขุดเบิ่งตัวนี้
อืมตัวนี้ตัวไหนสิใหญ่กว่า
เบิ่งตัวนี้ก่อน
อืมใหญ่หูใหญ่นะ
มันมันมีงูบ่ ยังมีงู
โอ้ยตกใจใจเบิด ตอนนี้มันบ่ซนบ่เลย ควายอ่ะ
แม่มันเลย จับกล่องไป กล่อง นี่เออหาเบิ่งดูกระปูนะ
นี่
เออมันออกตายแล้วเนาะ ไปลงไปหามันเลย บ่แม่น พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกระปู เออนี่ตัวนี้แม่นบ่นี่ตัวนี้ เอามาเออสิขุด
บ่แม่นนะ
เออจับเปาะ เออจับมันนี่แหละ ไปจับเออ ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องคอยหนึ่ง
ควายหนึ่งอยู่เทิงควายหนึ่ง
เออนี่ เอามาไป
ไปทางใดไปหนำคำ
หุ่นข้างหน้าพอ
ไกลบ่ล่ะ
บ่ไกล
โอ้โดดลงไปดิ
นอน
แกะห้าสิแกะเสือได้เขากระโดดลงต้มต้ม
เออ
ฮัดขึ้นมาแล้วกระโดดลง โดดลงเจ้าปิงขึ้นมาบัดนี้ เห็นบ่ตัวใหญ่หรือบ่ตัวใหญ่
เห็นเห็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตัวธรรมดา
ตัวธรรมดา นี่อ่ะตัวขดน้อย ตัวสามนิ้วมือนี่ สามสี่นิ้วนะ
ตัวน้อยๆนี่นี่ อ่ะเอาไป
ไหนจะตัวแหละ
ปิดกล้องก่อน เออ เห็นอีกแล้ว
เห็น
ตาดีแห่งปูนี่
หนังลง
แข็งกินแข็ง
ฮะ สิพาไปเบิ่งน้ำคำปลีเนาะ
ไปเล่นน้ำแกะ
เย็นเย็นเลย
แกะเสื้อ แกะเสื้อออก
นี่
แกะเสื้อออกแล้วก็โดดดิน จังบ่ได้อาบน้ำตอนกลางคืนอาบน้ำ
ในเหิบนี่แต่เก่ามันมีมันมีเขียดเลย
เออ
มันนี่คือบ่มีเนาะ
อิหยัง
ในเหิบนี่แหละ แต่เก่ามีเขียดป่ะ
เออ ตอนมานะแลนพากันขุบอยู่
อืม
อยู่อันนะก็คือการพากันขุบเอาอยู่ อยู่บ้านเขากะ
อยู่บ้านเนี่ย
น่าหลงน่ารัก น่า ปากเซ่ผู้
บ้าน บ้านเดือบ่
ปากเซ่ผู้ มีพี่น้องมากี่หลายมัน แล้วก็มีหมูนำ แล้วก็ไปเบิ่งข้าวผ่อนก็ได้ ชื่อว่าเป้หมูเขามีหมูชื่อว่าเป้
อืม เออ
แล้วแล้วแม่เราไปอยู่ไทยเราไปขายเครื่อง
หมูจะบ่นะ
แม่ อะไรเราเป็น เราเป็นเราเป็นผู้เป้ชื่อเป้ค่ะเป็นน้องเขาเขาเป็นเอื้อย
เออ
โอ้
คือบ่เห็นละ
โมแม่มันอยู่หมองลึกป่ะเลย
เออเดี๋ยวเห็นละ
สิเอาอะไรจังได้บัดนี้
อะไร เขาจูดยัง
จุดบังโพ สับแล้วบ่
หึคือบ่เห็น
สับ
นี่บ่ เออดิ
เออว่ะ
เออขอยซับแหละ
ไข่มีมันมีไข่ มันมีไข่
ยังดีๆเด้อีกกล่องนะ แต่แล้วข่อยซับมันเลย
ไปเร็วมีไข่อยู่ ไข่มันแน่เดียวนะ
เนาะเอาไป
เอาไปกินกับตำ เอาไปจีกินแล้วก็เก็บตำ
อืม
เอาตัวไหนหน่อยมาจีแล้วก็ แล้วก็กินกับตำแห้งแซ่บกว่านี้ ขนาดคนไทยคนอีสานเขากินแบบดิบๆเขาบ่อยากได้เนาะ
เออยังดีๆยังดีกล่องนะ เออ มีมีอยู่บ่คนอีสานน่ะ
อืม
คนไทยบ่
คนไทยเนี่ยคนอีสานเนาะ
เออ
เขาก็เจอคนไทยก็กับคนอีสาน คนไทยหาตำหมา ตำหมา
เออ
แทนเขาหัก ไปโรงหมอ ตำหมา โอ้ยโอ้ยเกือบตาย
ดีบ่นะ
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆยังบ่เห็น ขนาด ไปเบิ่งอยู่ มันมันหย่ำขี้ลิ้นเลยมันก็คายออกคายออกบ่
เออ
มัน
ปิดกล่อง
ปิดกล้อง
เห็นอีกแล้วคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
ควยที่ ควยที่หนึ่งบ่นี่ อันนี้ควยควยสามสิโตหน่อยนะ
อืม อืม มึงก็นะมันตัวน้อยตัวใหญ่
คือตัวตัวขาตัวใหญ่นี่ไม่มีใคร อยู่บ้านนะฮะนะไปขุดป้าแต่ตัวบักใหญ่อยู่หนึ่ง
เออ
มีไข่เพราะ ไข่เป็นเม็ด
ใช่ เออ
ไข่
ไข่ร้ายบ่
ไข่เป็นเม็ดผู้อันนั้นไม่เห็น นะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง เห็ดแล้วกัน
ไปใส่ ขนาดนี้พูด ขาตัวใหญ่นี้
แล้วออกอีกประธานดีๆนะ
ตอน
อืม เดี๋ยวเป็นจะเป็น เฮ้ยซับเลย
ตัวหนึ่งก็ซับตัวน้อย ตอนก็ซับตัวน้อยบัด ลัน ลัน ไหนจักโตแหละ ใส่เบิ่งดู
นี่อ๋อตัวบักใหญ่นี่
มาเบิ่งสิ
นี่ มันเห็นเอ็น อันนี้
ใส่เบิ่งดู กูบ่เห็น จับสิกินน่ะ ครับ
ฝุ่น ฝุ่นเออ
เบิ่งดู
ได้อยู่บ่ได้จักโต เราก็ได้หลายอยู่เด้ ได้พอป่นอยู่ เออ
นี่หนังความเจ้า อยากไปหนังคำบ่
อือ คุณนี่นำคำได้เด้
โอ้ทางนี้ว่านอนนอน
เบิ่งแต่ควายบ่
เออพวกเขาบอกให้แนมตาบอดบอกควรแนมได้
ไผเว้า
เอาเอาแล้ว
ป๊าดแต่มันปลูกผัก งามอีหลี ย่างเลาะไปเบิ่งในน้ำคำ ไปหาเบิ่งผักหมผักหนอก มันบ่ค่อยมีกะปูปานใด
นั่งทำอย่างนี้
แต่ก็มีหลายหลายกะปูนะ อ่านี่ก็ เราก็มาฮอด
น้ำขาว
น้ำคำ ปะ
น้ำขาวนี่
ไปทางใดอีก เพราะว่าได้สิย่างข้ามตัวนี้ไป เปื้อนเด้ปู ไปได้บ่ ลั่นชุบไปเลยนั่น ปูจับดีๆเด้
ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน ถอดนะ จับค่ะ
ไว้ไว้ถอดไว้ถอดรองเท้าก่อน ไปยังมา ยังมาเออ มันบ่เปื้อนดอก เออ น้ำคำ
มันไฟมันมันเข้ามาหลายโลก
หากมาห่อนี่ ตายตายฮ้อนฮ้อนฮ้อน ซอยหนาก่อน
อุ้ยไหล
โอ้ ลงไป
ฮะ
โต้หนูคุณเห็นนี่
ว้าน้ำคำ
ไปล่างที่หนูภูมิข้างในล่าง
เย็นเย็น อาจารย์ไม่เนี่ยปูจำเอือก่อน ให้มันเห็นให้มันเห็นเอือเด้อ
กูเขาไปหาเขาว่าเขาปูได้
อืม
เบะนี่ เบะ
เออเออ ว้าขวดเย็นเลย
มันลึกมันลึกอยู่บ่
อืม
บอกมันเป็น มันซึมเนาะ
อืม เพื่อนเพื่อนเฮาหนับออกซึมอยู่เว้ย ดีกันเลยน่ะ
อืม อืม เอ้ยปิง
ใช่
ดิ เอีย อ้าวกระปูเอ้ยออกนะ ปิง ปังปิ้งได้เมื่อกี้นี่ ล่างหนาดีๆเอาตีนจุ่มมาเลยเลื่อยมาบกไวเนาะ มันเห็นมันได้กลิ่นคนมาจริงเนาะ
นี่ในเสียม
ไม่ใช่
เด้
อืม เป็นไปขามัน ตัวหนึ่ง
สิขาจริงเอ้า
เอ้ามันยังมีชีวิตเนาะ เดี๋ยวเขาสิเอาอนามัยจำเด้อ
เจาะถึงฟ้ามัน
ระวังนะ นี่ อืมนี่ นี่มันยังดิ้นอยู่ อิตาญาน เย็นอยู่บ่เลย
บ่เย็นบ่เย็นปานใด
บ่เย็นบ่
บ่เย็นปานใด
อืม อืม มันดูดละมันดูดกิน
คือคนไทยหะนะเขาอยากดู
อ่ะ
มาต่อกันได้เด้อ
เบิ่งเบิ่งกระปูก่อน <laughs> มาเหอะบ่มีเหอะกระปูซ้ำ มาละละ ใครดอกได้พอป่นอยู่เนาะ พื้นเถารองเท้าเพิ่น
ไล่โซจะตำกับจำหรอ
เด้กระปูเฮากะ
อืมแต่ก็ยังหลายอยู่
พอได้กิน จับมัน พอได้ป่น
อืม
เด้ไผว่าน้อยมันก็หลายอยู่เด้
ถามบ่เบ๊ะ
มีปุ่นอยู่ อ่ะ สิขอกลับก็ได้บัดนี้ มาฮอดน้ำค่ำแล้วก็สิออกไปหนทางพุ่นบัดนี้ ป้าโธ่ อ่ะ มีแต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดย อืมบ่ บ่ย้านปิงบ่ทางหน้าปูอย่าลงเด้ปิงเด้
เพียงทำนี่กันนะ
แม่มันมันมีน้ำนะปิงหลาย
บอก
บ่กลับปะ
ครับ
เมื่อแล้ว มันบ่มีแล้ว มาเลาะจนเมื่อยบ่ได้ถ่ายบ่ถ่ายคลิป บันไดตัวใดที่แบบว่า ตัวใดที่มันมีกระปูแล้วทางน้องเมย์ถ่ายเอาหั้นนะ มันบ่มีกระปูก็จักสิ ถ่ายลงได้เนาะ
โอ้อีกตัวหนึ่งเด็ก
พา ตัวใด ตัวใหญ่บ่ บ่ตัวอัน
อี
รันมันขา
โบแม่นะนี่นะนี่
เออตัวนั้นนะ
โอ้นี่
เออเป็นตาย้าน อย่าไปใกล้มันบ่ต้องลงก็ยัง อ่ะมีแต่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อเบิ่งคลิปบ่ค่ะโฆษณาเด้อไปแล้วสบายดี
ลัน ลัน
อ่ะสวัสดี
สบายดี
อืมสวัสดีป้าลุงโอ้ย